Hey. Hey. Uh. Alright, alright. Why are you in tea to the motherfucking O-A-T? Oh OH. oh, yeah, and I'm just going the best. Yeah, I'm a free to I'm playing. กผมจะชิมเบอร์แลบแล้วก็พลิบหลอกแต่งตัวเป็นอย่งเดียวนะมันฮิปกรอบจะไม่ใช่ฮิปแจก็ไม่มีติปน้อง Am Am Again Am School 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 ครูท <know> ี่มาจากเอสเอ๊ะนะที่เชอรบอนนี่ไม่มีแซดไม่มีคราบแบบพี่ซอาไม่มีฮอร์นี่เพื่อนครูบอสกับไอ้เจต่างไม่มีเพื่อนชื่อจอนนี่ไม่ใช่ประเภทที่วันวันปังนางสิแต่ I'm sorry แดนอยู่ในโรงเรียนกับ All eyes on me เดี๋ยวเวทเรียกกูใช้แพ็กเดี๋ยวสวัส e ีคาวมีทำอะไรก็ทำไม่สุดกลุ่มไม่มีพอดีเลยจะทำมันต่อไปฮักลมหายใจยังพอมีครูเขาบอกกูแรป แรปมันหยู่ท <ator il S 1> <hat> like ั้งว like ันแรปอยู่ในโรงเรียนใครไม่ชอบก็ช่างมันน้องน้องเขาบอกว่าแรปไปฟังหน่อยตั้งใจฟังเพราะไม่ได้แรปไปฟังบ่อยไม่จับพอตองแหวงไม่มีพอสวัสด์ตั้งแต่สิบสองยันตอนนี้ไม่เคยคิดหยุดที่จะฝันไม่มีโชคดีไหนก็โชคดีเเติร์ดีไปห้องว่ะคบมีอย่าอิจฉา if you can do it like me just do your best yeah I'm a professional rapper

กูใช้แรปแม็กมันนี่มันมากกว่า5,000เบอร์เพราะวันนั้ีที่อยากจะได้จะดังกับเขามานกูยึดมันอุดมกันมันก็ส steep r o a แล้วกูไม่เคยสนใจไอ้พวกที่แต่งจะเพลงโคเปอร์มาต้องฟังกัดโดเปอร์นั่นนะเพื่อนกูยังไม่รู้จักกันในเฟสมึงลองไปเลื่อนดูครั้งที่แล้วมาเป็นทีมครั้งนี้กูโชว์โซโลเดย์เพื่อนกูบีดบอกไอ้เฮนันโซโนโกลไม่เมันชื่อว่าโอฟีแล้วกูแรปโอทีเล่นแต่ของไทยกูไม่ต้องการหลังโอทีไม่ต้องพูดอยู่เพื่อโชว์มี don't act like you know me only girl I want is close ยังไม่จบมันนมดูเหือต ว่าที่กูแรป็นแสบตาหยิบโทรศัพท์แล้วมองจ้องมีเนื้อให้ลองท่องใายคลิปแล้วมองกล้องสักพักกูหันไปมองบ้อง Beat s c o o a the Best อย่าอามาเปรียนเจ้าคนละแหวนงเพลงป็อปแล้วก็ฮิปฮอปผมจะชิมเบลล์แรแล้วก็พลิกหลปแต่งตัวเป็นอย่างเดียวแล้วมันฮิปคับแตไม่ใช่ฮิปแชก็ไม่ไติ๊น้อง e m e a s c h o o l i n a m o s o l o i n a m m s c h o o l ไม่ได้สนใจว่าจะดังหรือไม่ดังไม่สำคัญว่ามึงจะฟังหรือไม่ฟังมีแค่สองอย่างคือกูจะทำหรือไม่ทำไม่คนฟังเขาตัดสินว่าอยากจะจำหรือไม่จำก็เพราะกูแรปก่อนสมัยแรป Now, สมัยที่ฟังดูบอยกับคริสบราว์ถ้าคิดว่าเป็นฮิปฮอปมึงก็ควรไปคิดใหม่เพราะพวกมึงมันคิดเล็กแต่ว่ากูไม่คิดใหญ่ยุคที่คนกระโชว์เย่แต่ว่ากูยังโซร์เฟรชไม่มีพัก์คุโนเลสคนไม่ใช่คุณโนเลสเกิดในยุคคอมไม่ใช่เทปคลาสสิกไม่ค่อยจะอินกับแทรัพเพราะกูชอบคลาสสิกไม่ใช่เด็กเก่าสุดเพราะกูเด็กยุคสองพันไม่พวกกระเด็ดที่อยากจะแรปแต่เพิ่งจะแรปมาสองวันท่อกูเป็นเด็กที่เฟี้ยที่สุดในหมู่ของนักเรียนชายอเมซคูบอยคิงกูแรปจนเด็กนักเรียนอาย If you wanna try If you wanna die. If t มเปลี่ r a ต่อจากพวกฮิปฮอปผมจะแ i มเปญแลนด์แล้วก็พลิ้วล่อแต่งตัวเป็นอย่างเดียวแล้วมันฮิ p ก๊อแต่ไม่ใช่ฮิปแจ๊ก็ไม่มีติ๊กน้อง I'm a I'm a cool boy king As a I'm a cool boy king I'm a I'm a cool boy School boy team, I'm a school boy. Emma, I'm a school boy can't you go lawyer like thing? Don't have some coy being they'll say ah. Ah. Hey. At the school yeah. I'm the best You yeah, yeah, know yeah. At the school I'm the best Ha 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 Why are you in teen to the motherfucking know it? Oh yeah ฮยนโรงเรียนเนี่ยกูเมาสุดเลยสับ <ś> อ,อ,อิโมเนชั่นอิโมเทเนชัน่นอิโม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 ไปดิ